สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนครับผม พาพี่น้องมาใส่บ่วงหนูครับผม ทุ่งไฮ่ทุ่งนาคือเก่าครับผม ใส่หนูพุกครับผม อยู่หน้าเจ้าของนี่แหละครับผม จังหวัดศรีสะเกษ พี่น้องนี่ครับบ่วงเขา หมายไว้อย่างดีครับผม กันหลง นี่เลย เห็นหนูไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับผม นี่ครับผม ใกล้ๆเลย แถวนี้แหละครับพี่น้อง หนูหากินเข่าครับผม แต่ว่าเบิ่งลักษณะสิตัวบ่ใหญ่ครับผม นี่พี่น้อง คลองหนูครับผม หากินครับ กัดเข่ากัดน้ำ เดี๋ยวสิลองห่างบ่วงเบิ่งครับผม ว่ามันสิถึกบ่ มีทั้งสองฝั่งเลยเลยพี่น้อง นี่ ฝั่งนี้ก็มีครับผม ห้อยเพิ่นมากัดเข่าครับ ทางอูดหลูดเลยครับ แต่ว่า เป็นตัวบ่ใหญ่ครับผม นี่พี่น้อง เขากำลัง สิได้เกี่ยวครับผม โอเคครับพี่น้อง ใส่บ่วงก่อนครับ นี่ครับ ลักษณะบ่วงของผมก็สิเป็นบ่วงลวดครับผม กะรีดให้มันกลมๆครับผม กลมๆอย่างนี้เลย ให้มันพอดีกะพอดีหัวหนูครับผม และใส่เนื้อจากพื้นไปประมาณ สองนิ้วนี่ครับ สองนิ้วมือ โอเคครับผม เดี๋ยวผมสิลองใส่เบิ่งครับผม ว่ามันสิถึกบ่ ลวดอยากใหญ่ไปอยู่ครับผม แต่ว่า ถ้ามันแล่นก็สิน่าสิถึกอยู่ครับ นี่ครับพี่น้อง โอเคครับผม เดี๋ยวใส่ต่อไปเรื่อยๆครับผม ใส่จนค่ำเดี๋ยวนี้บ่ายสามครับผม ก็สิใส่แบบทีๆเลยครับ แบบว่าแล่นมานี่ถึกเลยครับพี่น้อง หลังที่สองครับพี่น้อง อันนี้เป็นหลังที่สองครับผม ลองย่างใส่ หาใส่อีกครับผม มึงลักษณะหนูก็ ตัวบ่ค่อยใหญ่ครับพี่น้อง เล่นจน ทางแปลนเหลือเติดครับ นี่ครับ ทางหนู ทดสอบทดสอบ เพื่อฝึกครับ หลังที่สามครับผม อย่างนี้เลยครับ ทางเป็นแปลนครับพี่น้อง หนูน่ะสิตัวบ่ใหญ่ครับผม ลูกหนู ใส่เพราะว่ามันกัดเขาครับผม นี่เดี๋ยวสิย่างเลาะหาใส่แถวนี้ครับผม ใส่ไปเบิดเลยครับ โอเคครับผม นี่หลังหนึ่งครับผมกาสิใส่หนีเลยพี่น้อง เบียดทางยาง พอดีมับครับ สี่หลังครับ ได้แค่สี่หลังครับผม เพราะว่าอย่างว่ามาเจอน้ำครับผม แถวนี้มีแต่น้ำครับผม น้ำท่านได้แห้งครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมสิไปใส่ฝั่งทางผม หน้าอีกฝั่งหนึ่งครับผม เดี๋ยวไปเลาะเบิ่งทางพุ่นครับ ว่ามันมี หนูคือกันบ่ไปครับพี่น้อง มาครับพี่น้องฮอดหม่องที่เขาคิดว่ามันสิมีหนูแล้วครับผม หน้าอีกฝั่งยางมาไกลเติบครับผม ประมาณกิโลนึงครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเขาน้ำปังครับผม เกี่ยวไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวเขามายางเลาะเบิ่งครับผมว่า มีหนูอาศัยอยู่แถวนี้บ่ครับผม แต่ว่า สังเกตเห็นเอียงแบบแบบครับผม นี่ทางหนูด้วยครับพี่น้อง ทางหนูครับผม มันยางผ่าน นี่ตรงนี้สีใสครับผม จุดหนึ่งครับผม เดี๋ยวยางเลาะเบิ่งครับผม อุ้ยนี่พี่น้อง เปลี่ยนเอือดเตือดครับผมนี่นี่ นี่ครับ เปลี่ยนเอือดเตือดครับผม เป็นตามีหนูอยู่ครับ โอ้ยนี่เลยครับพี่น้อง นี่ ของหนู โอเคครับผม เดี๋ยวสิลงมือใส่เลยบัด ใกล้ค่ำแล้วครับพี่น้อง ใส่นี่ก่อนเลยครับพี่น้อง ขั้นแรก แน่นครับผม ดินถ้ำ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ครับผม ทางหนู นี่วงครับผม ถ้ามันออกมานี่นี่เรียบร้อยครับผม ใส่หลังต่อไปครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม ฝั่งนี้ ได้สี่หลังครับผม เดี๋ยวเราไปข้ามไปใส่อีกฝั่งหนึ่งครับผม ก็เป็นตามีหนูอยู่ครับ ทางเป็นแปลน นี่เลย ให้เบิ่งครับผม เดี๋ยวเราข้ามไปใส่อีกฝั่งหนึ่งครับผม โอเคครับผม โอเคครับพี่น้อง จุดนี้ก็มีหนูคือกันครับผม หอยมันแลนลงมาจากคูคะนาครับผม เดี๋ยวสิใส่นี่หลังนึงครับผม ดักไว้ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงแลงครับผมพูดพระอาทิตย์กำลังตกดินครับผมก็ใส่ไว้ประมาณเก้าหลังพี่น้องอยู่นี่หาอีกฝั่งพุ่นซีครับผมเดี๋ยวมื้อเช้าสิพาพี่น้องออกมายามครับผมโอเคครับมื้อเช้ามาลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิได้หนูจักโต หรือสิบ่ได้หรือสิจังไดครับผมโอเคครับผม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องตอนเช้าครับผมมื้อนี้เป็นมื้อที่สองครับผมสำหรับการใส่บ่วงหนูครับผมใส่ไว้หมู่วานครับผมกำลังสิมายามครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามบ่วงหนูถ้าได้จังใดเดี๋ยวเราสิมารังสรรค์เมนูกันเลยครับผมไปครับพี่น้อง ใกล้ๆครับพระอาทิตย์กำลังขึ้นครับพี่น้อง เดี๋ยวหมดบ่วงเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับผม หลังแรกครับพี่น้อง อืม บ่มีครับผม หลังแรก ฟ้าวครับ หลังที่สอง หลังที่สองก็เงียบครับผม ขามฟังครับ หลังที่สามครับพี่น้อง อืม หลังที่สามก็เงียบครับ หลังที่สี่ อันนี้ก็เงียบครับผม แสดงว่าเป็นทางหนูเก่าครับผม หลังที่ห้า เงียบคือกันครับผม ฝั่งนี้หมดแล้วครับฝั่งนี้ เดี๋ยวเราข้ามไปยามฝั่งไปลุ้นฝั่งผู้ต่อครับผม ฝั่งผู้หน้าสิมีโตอยู่ครับ เพราะว่าทางใหม่ๆ โอเคครับ ครับพี่น้องตอนนี้เราข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับผม ฝั่งที่เราใส่ฝั่งหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่นครับผม ตอนนี้ข้ามมาทุ่งนาแล้วครับ นี่ครับพี่น้อง เขาล่มครับ เมื่อวานยังบ่ล่มอยู่ครับพี่น้อง มื้อนี้มาเขาล่มเลยครับ ลมแฮงครับผม โอเคครับ มาลุ้นกันอีก มีอีกสี่หลังครับผมอยู่นี่ อืม อู้ตัวนี้ พลาดครับพี่น้อง พลาด พลาด โอ้ ห้อยหนูตัวนี้ นี่หลังนึง พลาดคือกันครับผม บ่มีหนูบ่ โอ้ย หลังนี้หลุดครับพี่น้อง หลุด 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 หลังนี้หลุดครับผม อีกสองหลัง นี่หลังหนึ่งครับผม โอเคพี่น้องเบิดแล้วครับผม บ่ได้จักโตครับผม นี่แหละครับผม การหากินแบบธรรมชาติค่อนข้างสิคาดเดาบ่ได้ครับผม โอเคครับพี่น้องมื้อนี้บ่หมานครับผม นี่แหละครับผม การหากินแบบธรรมชาติครับผม ค่อนข้างสิคาดเดาอิหยังบ่ได้ครับผม เพราะว่าบางเทื่อมันก็บ่หมานครับผม เดี๋ยวจั่งใดเราก็ต้องใช้ความพยายามครับผม ไปหาแหล่งที่มันมีหนูครับผม เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาพี่น้องไปแก้มือหม้องใหม่ครับผม หม้องนี้น่าสิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับหม้องนี้ เพราะว่าหนูน้อยครับผม แถวบ้านเจ้าของเขาหากินหลายครับผม คนมีห้าร้อยหลังคาเรือนครับผม ก็หากินเบิดทุกหลังคาเรือนได้ผู้ละโตมันก็เบิดครับพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าผมสิพาไปอีกอำเภอหนึ่งครับผม เดี๋ยวฝากติดตามช่องผมน้ำเด้อครับพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีครับพี่น้อง